เพื่อนๆเคยคิดว่าอยากมีบ้านสักหลังในยุโรปกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วถ้าผมจะบอกว่ามันมีเมืองในอิตาลีที่ขายบ้านให้เราในราคาแค่ หนึ่ง ยูโร หรือราคาไม่ถึง สี่สิบ บาทเอง ฟังดูน่าเหลือเชื่อมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่บอกก่อนนะ มันคือฝันที่ทั้งสวยงามและโหดร้ายไปพร้อมๆกัน เพราะแม้ราคาบ้านจะถูกกว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยว แต่ราคาที่ต้องจ่ายจริงๆ กลับไม่ใช่แค่เงินนี้สิครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ มันเริ่มขึ้นจากเมืองเล็กๆในอิตาลีตอนใต้ที่ชื่อว่าซามบูกาดิซิซิเลีย เมืองที่เคยรุ่งเรืองมากในอดีต เต็มไปด้วยบ้านหินโบราณสไตล์อิตาเลียนที่งดงามและมีเอกลักษณ์สุดๆ ใครได้มาเห็นก็ต้องหลงรักบรรยากาศเมืองเก่าที่อบอุ่นและเงียบสงบแห่งนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาก็เปลี่ยนไป หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เศรษฐกิจของเมืองก็พังลงอย่างหนัก หลายครอบครัวต้องย้ายถิ่นฐานออกไปหางานทำในเมืองใหญ่ ส่วนคนหนุ่มสาวก็ไม่มีใครอยากกลับมาอยู่หมู่บ้านที่ดูไม่มีอนาคตอีกต่อไป เหลือเพียงคนแก่ที่อาศัยอยู่กับความทรงจำเก่าๆ และรอวันให้บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง บ้านหลายร้อยหลังถูกปล่อยทิ้งไว้จนกลายเป็นซากเก่าๆ ไม่มีใครดูแล บางหลังเริ่มทรุดโทรมจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม รัฐบาลท้องถิ่นจึงเริ่มวิตกว่า ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อีกไม่นานหมู่บ้านเราคงกลายเป็นเมืองร้างอย่างแน่นอน และนั่นแหละครับ จุดที่เกิดไอเดียพลิกเมืองระดับโลกขึ้นมา พวกเขาตัดสินใจเปิดโครงการขายบ้านราคา หนึ่ง ยูโร เพื่อดึงดูดคนจากทั่วโลกให้เข้ามาซื้อบ้านเก่า รีโนเวทใหม่ และสร้างชีวิตชีวากลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง บ้าน หนึ่ง ยูโร หรือประมาณ สี่สิบ บาทไทย ฟังดูเกินจริง แต่เบื้องหลังมันคือแผนการฟื้นฟูเมืองอย่างชาญฉลาด ที่ไม่ได้แค่ขายบ้านราคาถูก แต่เป็นการให้โอกาสคนใหม่ เข้ามาช่วยปลุกชีวิตเมืองเก่า ให้กลับมามีอนาคตอีกครั้งครับ ใช่แล้วครับ แค่ หนึ่ง ยูโรจริงๆ แต่อย่าเพิ่งรีบดีใจไป เพราะนี่ไม่ใช่การขายบ้านถูกๆให้ใครก็ได้แบบเล่นๆนะครับ จริงๆแล้วมันคือกลยุทธ์อันชาญฉลาดของรัฐบาลท้องถิ่น ที่ต้องการดึงคนรุ่นใหม่ให้กลับมาฟื้นฟูเมืองอีกครั้ง พวกเขาประกาศอย่างชัดเจนว่า ใครก็ได้จากทั่วโลกสามารถยื่นขอซื้อบ้านร้างในราคา หนึ่ง ยูโรได้ ขอแค่คุณต้องทำตามเงื่อนไข สอง ข้อสำคัญนี้ครับ หนึ่ง คุณต้องซ่อมแซมบ้านให้เสร็จภายใน สาม ปี ไม่ใช่แค่ซ่อมแบบพออยู่ได้ แต่ต้องปรับปรุงให้เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยจริง เพื่อให้เมืองกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สอง ต้องวางเงินประกันไว้ก่อนราว ห้าพัน ยูโร หรือประมาณ สองแสน บาท เงินส่วนนี้เป็นหลักประกันว่าคุณจะทำตามสัญญา ถ้าไม่ซ่อมบ้านให้เสร็จตามกำหนดขอโทษด้วยครับ เขาไม่คืนเงินนะ พูดง่ายๆคือ บ้านราคา หนึ่ง ยูโร มันอาจจะฟังดูถูกสุดๆในโลกนี้ แต่ความจริงแล้วคุณต้องมีงบสำหรับซ่อมทั้งหลังด้วย ซึ่งในหลายกรณีอาจต้องใช้เงินเป็นหลักล้านบาทเลยทีเดียว แต่ในอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่มองไกล หรืออยากมีบ้านสวยๆในยุโรปในราคาที่จับต้องได้ มันก็คือโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิต เพราะคุณไม่ได้แค่ซื้อบ้านหินเก่าๆเท่านั้น แต่คุณกำลังซื้อเรื่องราวของเมืองเล็กๆในอิตาลี ที่กำลังรอให้ใครสักคนมาปลุกให้ตื่นอีกครั้งนั่นเองครับ แต่เมื่อหลังจากโครงการนี้ได้เผยแพร่ออกไป ข่าวนี้ก็กระจายไปไวเหมือนไฟลามทุ่ง เพื่อนๆคิดว่าคนชาติไหนพากันสนใจบ้าง แน่นอนครับ หนีไม่พ้น คนจากอเมริกา อังกฤษ ญี่ปุ่น ไปจนถึงออสเตรเลีย บินตรงมาที่อิตาลีเพื่อซื้อบ้านในฝันราคา หนึ่ง ยูโร บางคนก็ซื้อเพราะอยากย้ายมาอยู่จริงๆ บางคนก็ซื้อเพื่อทำเป็นโฮมสเตย์หารายได้เสริมกันไปอีก บางคนก็แค่ซื้อไว้เพราะมันเท่ดี ที่ได้เป็นเจ้าของบ้านในอิตาลีว่างั้น จากเมืองที่เคยเงียบเหงาสุดๆ จู่ๆก็มีนักข่าวจากทั้ง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี Forbes จนทุกวันนี้โครงการ หนึ่ง Euro House กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาขายหมดหรือยัง หรือยังไม่หมด ใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ บ้านราคา หนึ่ง ยูโรในอิตาลี คือบ้านเก่ากากาพังๆดีๆนี้แหละครับ เห็นเขาบอกว่าบางหลังไม่มีแม้แต่หลังคา บางหลังผนังก็ไม่มี หรือบางหลังก็มีต้นไม้ขึ้นกลางห้องนอนอีก จะหลอนไปไหน และการจะซ่อมแซมบ้านในอิตาลีมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกับในไทยนะครับ เพราะต้องทำตามกฎหมายอนุรักษ์สถาปัตยกรรม ทุกอย่างต้องใช้วัสดุและแบบก่อสร้างดั้งเดิม และต้องขออนุญาตจากรัฐทีละขั้นตอน กฎระเบียบเยอะว่างั้น บางคนซื้อบ้าน หนึ่ง ยูโร แต่สุดท้ายต้องจ่ายค่าซ่อมกว่า ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโร หรือประมาณ สองถึงหก ล้านบาทกันเลยทีเดียว แต่เพื่อการมีบ้านในอิตาลีอะนะ ใจป๋าอยู่แล้ว แต่ก็มีหลายคนยอมแพ้กลางทางนะครับ เพราะงบไม่พอ และบ้านก็ยังพังอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่ง ก็มีคนที่ทำสำเร็จนะ บางคนแปลงบ้านเก่าเป็นโฮมสเตย์สุดอบอุ่น บางคนเปิดคาเฟ่เล็กๆที่มองเห็นวิวภูเขา หรือบางคนก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายที่นั่นหลังเกษียณ ตอนเช้ามีเสียงระฆังดังจากโบสถ์ ตอนเย็นจิบไวน์กับเพื่อนบ้าน ชีวิตที่ไม่มีรถติดไม่รีบเร่ง มีเพียงแสงแดดอุ่นๆ และกลิ่นหอมของพิซซ่าจากร้านค้าข้างบ้าน เมืองที่เคยร้างก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ร้านค้าเปิดใหม่ เด็กๆกลับมาเรียนในโรงเรียนเก่าๆ เสียงหัวเราะกลับมาดังอีกครั้ง ดูเหมือนว่าในต่างประเทศเขาจะโหยหาเสียงหัวเราะกันมากๆเลยนะครับ
มาดู Comment of the Day กันครับ
บ้านราคา หนึ่ง ยูโรอาจไม่ใช่แค่เรื่องของราคาถูก แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่สำหรับเมืองนี้ มันคือโอกาสที่จะฟื้นชีวิตของชุมชนตัวเองอีกครั้งสำหรับคนที่ซื้อไป มันคือโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี้ในแบบที่เรียบง่ายและมีความหมาย มันคือการแลกเปลี่ยน เมืองให้บ้าน แต่คุณต้องให้ชีวิตกลับไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้ามีโอกาสอยากจะไปซื้อบ้านราคา หนึ่ง ยูโรอยู่ที่อิตาลีกันบ้างหรือเปล่า
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ